ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้ออกมาดอนปู่ตามหาปู่ขาวนะคะ เอฟ ซี เพิ่นโอนเงินมาให้นนทิยาซื้อดอกไม้ น้ำมาไหว้ปู่ขาวนะคะแล้วก็มาเห็นลุงเอื้องนะคะ แล้วก็มาเห็น พอทองสุขนะคะ พอทองสุขนี่เพิ่นก็ได้อาบน้ำมนต์น้ำลุงเอื้องนะคะแล้วเพิ่นก็โชคดีถูก ข้างบนหนึ่งเก้าไปหนึ่งร้อยบาทนะคะงวดนี้เพิ่นขอโชคขอลาภกับปู่ขาวนะคะ เพิ่นบอกว่าปู่ขาวให้เพิ่นสามตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นมาปูกระเบื้องอยู่หน้าปู่ขาวเนี่ยนะคะ จะเป็นตัวใดเข้าไปชมน้ำกันเลยค่ะ
โอ้ไปบอกว่าเอาสิบเอ็ดบ่บอกคุณ
ฝันว่าย่ายกวงเอากล้วยไว้หวีหนึ่งมานะไม่ร่อยไหม
อืม
นะคะ เพิ่นลุงเอื้องกับป้าเพ่นกับอัน
แม่ น่าสิแบ่งปันกันก็บ่ได้เนาะ
พอสุก พอทองสุขนะคะ เพิ่นรับปูกระเบื้องอยู่หนาปูขาวนะคะ กระเบื้องนี่ก็บ่แม่นไผดอกค่ะก็เป็นเงินของ เอฟ ซี ที่ร่วมสร้างนะคะ โอนมาให้นนทิยาผ่านช่องนนทิยานะคะ มาให้พอยอดว่อนแล้วก็ สร้างที่ทำงานก็คือลุงเอืองกับพอทองสุขแล้วก็แม่ป้าเพ่นนะคะ ภรรยาลุงเอืองนะคะ พากันร่วมปูกระเบื้อง งบนี่ยี่สิบกล้องบ่ลุง
ครับยี่สิบกอง ยังขาดหลายโยพันพ่อดอก
ขาดหลายอยู่
มัน
นะคะกับมือว่านนี่กับข้าเจ้าก็โชคดีกับแนวทางของลุงอึงที่เอาไปลง หาหกนะคะ ก็มี เอฟ ซี โอนเงินมาให้ลุงอึงกับมาให้ ร่วมทำบุญกับปู่ขาวนะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะขออนุญาตลุงอึงพักงานจักหานาทีนะคะลุง
ครับ
เดี๋ยวจะมอบเงินให้นะคะก็จะมีหลายท่านหลายคนอยู่เป็นพยานน้ำกันนะคะ ก็มีพอทองสุขพออ่านพอยอดว่อนนะคะ เอฟ ซี เพิ่นโอนร่วมสร้างศาลาการประเรียนกับ ปูกระเบื้องให้ปู่ขาวนะคะ คุณ คุณป้าป้าเกตกมลหนึ่งพันบาทนะคะ คุณสุ ป้าสุกัญญาสุกัญชยาหนึ่งพันบาทนะคะ แม่พนม สมุทรปราการสามร้อยบาท คุณบางออนร้อยเอ็ดห้าร้อยบาท ป้านีสามร้อยบาทจะโอนตอนเย็นนะคะ แต่ตอนนี้นนทิยาเอาเงินนนทิยาให้ก่อนนะคะ เป็นเงินสามพันหนึ่งร้อยบาทร่วม ปูกระเบื้องให้ปู่ขาวแล้วก็ร่วมสร้างศาลาการประเรียนอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ มอบให้พ่อมัตทายกคือพ่อยอดว่อนนะคะ กรรมการวัดกับยุน้ำกันสองสามท่านนี่นะคะ ลุงอึงกับเป็นพยานน้ำกันนะคะ
ครับ
ขอย้าย หัวพุ่นเอฟ
เปลี่ยนเป็นเงินอะไรกับเงินเงินสาม
ซีนะคะ สามพันหนึ่งร้อยบาทนะคะที่ร่วมปูกระเบื้องกับปูขาวนะคะ
สามพันสามพันหนึ่งร้อยเนาะ ครับ
ก็ดีได้ซื้อปูนน้ำเนี่ยปูนกับพ่อ
ครับก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซี ที่ ฝากปัจจุบันใจมาสร้างซอยกันนะครับก็ขอให้ โชคดีเด้อในงวดต่อๆไปไปร่ำรำเรื่อยๆอายุมันคนยืนทุกคนเด้อให้ได้หลายๆงวดต่อๆกันไป นะครับขอบคุณหลายๆนะครับ
แล้วก็จะมี เอฟ ซี บ่หลายท่านเนาะค่ะ เพิ่นโอนมาทำบุญมาให้ลุงอึ้งนะคะทำบุญกับลุงอึ้ง หลายท่านหลายคนที่โอนเข้าบัญชีลุงอึ้งก็มีนะคะ ก็จะมีคุณบุ๋มบิมนะคะเพิ่นโอนเข้าบัญชีลุงอึง สองพัน เพิ่นบอกว่า หนึ่งพัน บาทให้ลุงอึงไว้ใช้นะคะ แล้ว หนึ่งพัน บาทให้ลุงอึงทำบุญกับวัด เอ่อ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ ที่ลุงอึงทำงานนะคะ แต่ว่า เอ่อห้าหกท่านนี่ผ่านบัญชีนนทิยานะคะ คุณณวพรห้าร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี มุกดาหารสองร้อยบาท เอ่อ เอฟ ซี คุณหมวยกรุงเทพห้าร้อยบาทนะคะ คุณสุริน คุณสุรินทร ยอดจันทร์สามร้อยบาทนะคะ คุณปะวร สามร้อยบาทนะคะ คุณนิตพัฒน์ คุณพินิจพัฒน์ ผักกานวลห้าร้อยบาท รวมเป็นเงิน สองพันสามร้อย บาทนะคะ จะมอบให้ลุงอึ่งนะคะ นะคะ สองพันสามร้อย บาทนะคะ ส่วนที่ผ่านบัญชีนนทิยานะคะ
ครับ
แล้วอีกส่วนหนึ่งที่ เอฟ ซี เข้าบัญชีลุงอึ่งอีกต่างหากนะคะ ลุงอวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
ครับให้โชคดีน้ำกันงวดหน้าด้วยครับ งวดนี้ก็
ฝันไป ฝันไปเมื่อคืนนี่
ยังบ่ฝันอยู่ครับ ผมก็ลงคลิปเบิ่งในคลิปนนทยาคือเก่าหั่นละ
ลุง ล่ะค่ะ ลุงมาปูกระเบื้องมันบ่ค่ะ
ครับมาปลูกกระเบื้อง
งบนี่เป็นตะพ่อบ่ค่ะ
บ่พ่อดอกน้ำพญาสุก
งบประมาณถ้าปูแล้วข้างๆภูเขานี่งบประมาณเท่าใดเนี่ยลุงลุงเป็นสร้างลุงคำนวณดูค่ะ
โอ้ รอบไปนี่ก็พูด
อันนี้ที่ได้ไปอันปู
ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อลุงจะได้จะได้ปูให้แล้วเนี่ยค่ะข้างๆภูเขาเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แม่พี่น้องแล้วสิเว้าผ่านคลิปเด้อค่ะ วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงนะคะ อยู่บ้านหนองแวงม่วงตำบลกุดโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พิกัดวัดผู้ใดอยากมาลดน้ำมนต์เพื่อฝันดีฝันแม่นคือลุงอึงนะคะ
เออ
คลิปมาที่นะคะอ้าวขอบคุณลุงอึงหลายๆเด้อค่ะ
แม่น ครับ
ที่ให้แนวทางงวดนี้ลุงก็ยืนยันว่าฝันแล้วก็สิบอกคือเก่าหั่นบ่ค่ะ
บอกก็เก่าแหละลงคลิปเบิ่งเอานนทยาพารวยบ่
นะคะ นะคะโอนมาหลายรอบแล้วนะคะ ที่นนทิยามอบให้พอยอดว่อนนะคะสามรอบสี่รอบส่วนหนึ่งนะไปเทถนนคอนกรีตรู้สึกว่าจะเทแล้วแล้วนะคะแล้วส่วนอีกส่วนนี้ก็คือปูกระเบื้องนะคะนะคะ พอท่องสุกก็เคาะปอกปอกอยู่นี่ก็ถือสุงวดเด้อแต่ว่าบ่ยอมออกคลิปเด้อพี่น้องนะคะ
เดี๋ยววันหน้าที่ว่ากันเยอะดอก
งวดท้องเพื่อนไอ้ท้องสุกเห็นเลข
งวดนี้สิออก
อืม
ได้มื้อเช้านี่
เห็นเลขแล้วบ่
ผู้ใดเห็นเลข
เห็นแต่เด้น่ะถามเพิ่นด้วย
เห็นอยู่ในนี่
เห็นเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่นี่ละ
เอาบอก
อำไว้หยัง
เอาพอสุกพอสุกเห็นตัว
บอกกันเนี่ยบอกเนี่ยให้เอฟ ซีได้ยินนะ
แบ่งปันกันไป
ใดค่ะ
เออ
อืมอย่าหลักซื้อผู้เดียวบอก เอฟ ซีนำแน่
แบ่งปันผู้อื่นนำ
ของบ่ซื้อได้เงิน
อัน พ่อใหญ่ได้เฮ็ดงานอยู่นี่ก็เงิน เอฟ ซี โอนมาเด้อค่ะพ่อใหญ่ก็ได้เฮ็ดงานตัวใดตัวใดเห็นตัวใด เห็นเห็นอยู่ไส
ทิมอยู่นี่ล่ะเพิ่นที่แรกมาขอเพิ่นเพิ่นบัดนี้เลยกลับออกไป
ค่ะ
ไปขนของมาอีกเลยมาเห็น ใบลอตเตอรี่ทิมอยู่
เออ
ใบลอตเตอรี่
อืม
เป็นของงวดใด
ของงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ
อันเขาเจ้าซื้อบ่ถือเขาเจ้ามาทิมไว้เป็นเลขตัวใดค่ะ
อืม เป็นเลขหกเจ็ด
หกเกตเลขเลขสามตัวตัวใดค่ะ
อืม เป็นหนึ่งหนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเกต
หนึ่งหกเจ็ด
เออหนึ่งหกเจ็ด
อืมขอขอเลขกับปูขาวแล้วบ่เห็นเลขมันบ่ค่ะอยู่องค์ปู
มาแล้วก็บ่เห็นใบหยังอยู่อยู่กลางเดิน
บัดบัดออกมามาที่สองเห็นบ่
มันออกมาที่สองยังเห็น
อืม
หนึ่งหกเจ็ดเนาะ
แล้วก็มากวดหยังออกหมดเดินนี่แหละ
กวด กวดจนแปลนบ่เห็น
ไม่เห็นแต่ว่ากลับออกมาเลยไม่เห็น
ครับ
กาบอกมามาเห็นบ่แม่นเพิ่นถิ่มไว้ให้ติ
อืมจักสิมาแต่ใส่
จักสิมาแต่ไส
อืม
เป็นหนึ่งหกเจ็ดมันบ่ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ด
วันนี้พอคาดมานี่พอสุกถืออยู่มันบ่ค่ะ
อีกอยู่เมื่อหลายบาทดอก
ถือบนหรือล่าง
ถือ บน
ถือถือหนึ่งเก้าบ่
อืม
อืมถือบ่หลายถือบ่หลายถือเท่าใดถือร้อยหนึ่งบ่
ถือว่าหลาย อืมถือเลยนึงไปเลย
โอ้ยเพิ่นบ่อยากเว้าหลายเพิ่นว่าเพิ่นถือบ่หลายถือร้อยหนึ่ง
บ่อยากเว้านี่ดอก
มันบ่ได้หลายพอด้วย
นะคะ
อืม
โอ้ยสิได้เป็นแสนที่จังว่าหลาย
อืม
ได้ร้อยหนึ่งก็ดีใจน้ำเด้อ
วันนี้ก็ว่าเที่ยวหลายบาทด้วยละ
เอางวดนี้สิเอาหลายบาทอยู่
ปีที่แล้วบ่ลงคลิปแม่นนทยา
อืม
ฮะ
ถึกสิบกว่างวดซ้อนเนี่ย
ปีไก่ก็บ่หลายดอกแค่สิบเก้างวด
เนี่ย ปีกายสิบกว่างวดสิบแปดสิบเก้างวด
เอาลุงเอื้องถือเก้างวดก็ว่าหลายแล้วพอท้องสุกถือหลายก็ลุงเอื้องอีก
บ่กล้าลงคลิปมันบ่
หลายกว่า
แต่ว่าบ่ลงคลิป
บ่บ่ลง
อืม
โอ้ยเนาะ
ที่ใดเนาะ
เสียดายเนาะ
บ่แบ่งปันเนาะ เอฟซี
บ่แบ่งปันเอ้ยเบิ่งเด้อค่ะ
เนาะ
แบ่งปันเอฟซี
พอท้องสุกเนี่ย
นำเด้อเพราะว่าสิได้มา
พอท้องสุก
ตามตัวกันนะครับ
แม่นหรืองวดที่แล้วแล้วปีที่แล้วเราถือก็
ครับกระยินแล้วนะครับถ้ายกสูงเราเห็นเลย
เพิ่น เพิ่นเฮ็ดงานกับลุงเอืองนะคะ
หนึ่ง หกเจ็ด นะครับ
เพิ่นเหมาปูกระเบื้องนะคะเนี่ยเหมาปูกระเบื้อง
อยู่ที่ปูกระเบื้องนี่แหละครับ
นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเดี๋ยวนนทิยาสิเขียนใส่สมุดให้นะคะจะได้แคปหน้าจอได้นะคะ
มาเห็นซั่นดอก
อืมกวดจนแปลนบ่เห็นเลข
ตรวจแฟน
มัน
โอ้คือมันใบนี้บ่เพิ่นจะให้ซั่นดอก
กลับมารอบสองยังเห็นลอตเตอรี่อืมบ่แม่นเพิ่นถิ่มลอตเตอรี่ไว้ให้
แต่ว่าของเจ้าของเฮียมันบางอยู่ในของกับของก็มีอีกอยู่
อื
ไปทุกมุมนี่แก้วว่าในถุงเงิน
ม
บ่ว่าคุณ
จ้า
ห้าร้อยห้าร้อย
นะคะ สรุปว่าในคลิปนี้นะคะพอท้องสุกนะคะเพิ่นขอโชคขอลาภกับปู่ขาวนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นย่างตั้งสองรอบบ่เห็นเลขนะคะ ย่างเขาย่างออกกวดจนแปลนบ่เห็นกลับมารอบที่สองเนี่ยเห็นลอตเตอรี่ว่างอยู่นะคะเป็นเลขหนึ่งหกเจ็ดนะคะ นะคะแนวทางของพอท้องสุกนะคะเพิ่นบอกว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นถือบ่หลายถือร้อยหนึ่งงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิจัดหลายๆอยู่นะคะ หนึ่งหกเจ็ดเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ อ่าลุงเอื้องขันมี เอฟ ซี โอนมาให้อีกจังจะมาให้เด้อค่ะ
ครับครับ
ก็จังสิมามอบให้อีกนะคะเพราะว่ามันก็เพิ่งจะผ่านไปมือเดียวนะคะ
ครับ
อาจจะบ่พร้อมกันนะคะ
อืม
นะคะนนทิยามาทายถ้ำ เพิ่นปูกระเบื้องนะคะ ที่ เอฟ ซี โอนมาร่วมสร้างปูกระเบื้องให้ปู่ขาวกับโมทนาบุญกับ เอฟ ซี เด้อค่ะงวดนี้ได้หน่อยงวดสิมานี่ให้ได้หลายก็เก่านะคะ นะคะ พ่อสุกเพิ่นก็ได้อาบน้ำมนต์น้ำกันกับลุงอึงเพิ่นก็โชคดีร้อยหนึ่งนะคะ โอ้ผู้ใดได้อาบนี่ถือสุกคนเดี๋ยวนนทิยาสิอาบอยู่
เอ๊ะพอลอยเป็นไดเนาะพอลอยนะ
สิไปอาบน้ำพระอาจารย์ฮะ
คุณ นนทยา หาพอลอยอาบน้ำกันให้ฝันผู้บอกคนไหม
พ่อลอยก็อาบน้ำมนต์
ฝันคนฝันผู้บอกนี่นะ
อาบน้ำกันหั่นล่ะ เรา
อืม
อาบน้ำกัน
ฝันเราบ่บอก
ที่
เอา
เพิ่นได้ฝันพร้อมแล้วก็บ่บอกไหม
อู้จักสิแพงเฮ็ดหยังเนาะ
ได้บ่พอ
ฝันว่าไม่ใช่กงให้กล้วยเราหวีหนึ่ง
อื
ฮะ
ม
เก้าหนึ่งนะ
อืม
รถเรา